เห็นได้ชัดเลยว่าเขามีความเข้มข้นมากๆนะคะ เก็บจากใบชาแค่ 3 ใบต่อต้นนะคะ แล้วก็มีความแบบอร่อย มีความแบบโอ้ชิลลิ่งมากเลยวันนี้ น่าจะไม่หลับนะคะ <laughs> ดื่มไปทั้งหมด 4 แก้วอะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่บ้านไดอารี่นะคะ วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์พิเศษมากๆสำหรับตัวแคเองนะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับชาเขียวนะคะ เป็นการ comparing matcha นะคะ ซึ่งตัวแคเองเนี่ยชอบดื่มชาเขียวมากๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะไปดื่มตามคาเฟ่ต่างๆที่เป็นคาเฟ่มัทฉะนะคะ หรือว่าชงดื่มเองที่บ้านนะคะ ก็ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ comparing matcha แต่ละเกรดนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาชงแล้วก็มาดื่มให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคอนเทนต์นี้กันนะคะ
สำหรับชาเขียววันนี้นะคะแค่จะใช้จากแบรนด์มัทฉะสุกินะคะ ที่แค่มีติดบ้านไว้ชงดื่มเป็นประจำอยู่แล้ว ก็เดี๋ยววันนี้จะมีแบบคลาสสิกนะคะ แล้วก็จะมีแบบ medium แล้วก็จะมีแบบ Excellence แล้วก็อีกอันเนี่ยจะเป็นแบบสำหรับเกรดพิธีชงชานะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าแต่ละแบบเนี่ยจะมีรสชาติมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ
แก้วแรกนะคะทุกคนก็จะเป็นเกรดคลาสสิกนะคะ สีของเขาก็จะออกแนวแบบเขียวเข้มๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่เลยก็จะออกเป็นแบบเขียวเข้มประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองดมกลิ่น กลิ่นเหมือนจะมีกลิ่นแบบออกแนวแบบซีวีดซีวีดเหมือนสาหร่ายอะไรแบบตีขึ้นมานิดๆอะค่ะ
どんなに辛い時もあなたのそばにいたい。
สำหรับแคร์นะ สำหรับชาเขียวแบบมัทฉะคลาสสิกเนี่ย ถ้ากินแบบเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไม่เติมนมอะ สำหรับแคร์ แคร์รู้สึกว่าแบบเขาจะมีความขมอยู่ระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมนมมากินกัน อันนี้เนี่ยพอเติมนมมาแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าดื่มง่ายมากขึ้นเลยนะคะ ก็จะมีความแบบให้ความรู้สึกมีความเป็นมัทฉะแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแหละ แต่ว่ามันจะยังไม่ได้มีความแบบหอมหวานละมุนอะไรมากมายนะคะ มันก็จะเป็นชาเขียวมัทฉะที่ดื่มได้แบบง่ายๆมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเกรดมัทฉะแบบมีเดียมนะคะ สีของเขาเนี่ยก็จะมีความเข้มมากขึ้นอีกหนึ่งสเต็ปจากคลาสสิกนะคะ คือเข้มแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็จะมีความหนืดๆของชาเขียวมีความเข้มข้นมากกว่าแบบคลาสสิกนะคะ กลิ่นก็จะมีกลิ่นตีแบบกลิ่นหอมๆคล้ายๆกลิ่นเหมือนกลิ่นสาหร่ายอะไรเงี้ยทุกคน เดี๋ยวลองชิมกัน สำหรับแคนะแครู้สึกว่าอันนี้มีความขมน้อยกว่าแบบคลาสสิกค่อนข้างเยอะเลย คือแครู้สึกว่ากินแบบเนี้ยมีความแบบกินง่ายกว่าเยอะมากๆ นี่นะคะเราเอา matcha medium ที่เราตีไว้ก็เมื่อกี้แค่ชิมไปนะคะ ก็เอามาผสมกับนมโอ๊ตแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เรื่องของสีเนี่ยค่ะมีความรู้สึกว่าสีของแบบ medium เนี่ยเขาจะมีความเข้มขึ้นมาระดับอีก step หนึ่งจากแบบคลาสสิกนะคะ คือพูดง่ายๆว่าสีสวยกว่าแหละ ส่วนตัวค่ะว่าแบบนี้แบบ medium อะค่ะเขาจะมีความนุ่ม มีความแบบหอม แล้วก็มีความแบบละมุนมากขึ้นจากแบบคลาสสิกนะคะ ก็ถ้าดื่มมาเทียบกันแบบเนี้ยก็ค่อนข้างแบบมีความแตกต่างอยู่นะทุกคน นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นแก้วที่3ของเราแล้วนะคะ ก็จะเป็นเกรดแบบ Excellent นะคะ สำหรับเกรดนี้เนี่ยก็จะมีความหอมนุ่มละมุนค่อนข้างแบบขั้นสุดเลยของชาเขียวนะคะ นี่เลยก็สีนะคะจะค่อนข้างแบบเข้มมากๆ เข้มกว่า2แก้วที่แล้วเลย 2แก้วที่แล้วก็จะเป็นคลาสสิกกับมีเดียมนะคะ ของสีเนี่ยคือค่อนข้างแบบมีความแบบแตกต่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ในด้านความเข้มข้นของตัวมัชฉะอะค่ะ ของแบบ Excellent เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจาก2แบบที่แล้วเลยนะคะ ก็จะมีความแบบเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีความเข้มข้นมากๆนะคะ นี่ทุกคนคือมีความแตกต่างมากๆเลยนะ คือพอดื่มของ Excellent นะคะ มันจะค่อนข้างแบบเปรียบเทียบได้ชัดเลยว่าเนี้ยเขาจะมีความแบบดื่มง่ายได้ชัดกว่ามากๆ คือความขมความแบบที่แบบดื่มยากอ่ะ มันจะค่อนข้างแบบแตกต่างจาก2แบบที่แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีความแบบกลิ่นหอมตีขึ้นมามีแบบคล้ายๆแบบ กลิ่นสาหร่ายเล็กๆ แล้วก็มีความแบบว่านัตตี้หน่อยๆ โอเคค่ะ เราเอามัทฉะแบบ Excellent ไปเติมนมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแคมาคนให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาชิมกัน ก่อนหน้าที่แคจะคนนะคะ แคก็แบบโชว์ให้ดูในกล้องนิดนึงเนาะ คือชาเขียวแบบ Excellent เนี่ยเขาจะมีความแบบเข้มข้นความหนืดของชาเขียวแบบค่อนข้างเยอะกว่า2แบบที่แล้วเลย แล้วก็มีความแบบว่าสีมันจะค่อนข้างเข้ม มีความชัดเจน มี กลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจนกว่า2แบบที่แล้วนะคะ ทุกคนคือสำหรับชาเขียวมัทฉะ Excellence แก้วนี้นะคะ คือแคร์รู้สึกว่ามันจะมีความรู้สึกที่มีความดื่มง่าย มีความไม่ขม มีความแบบนุ่มหอม แล้วก็มีความละมุนกว่า2แบบแรกนะคะ คือเขาจะมีความแบบว่ามีความเข้มข้น ตอนที่แคร์คนนะคะรู้สึกว่าสีมีความข้นมาก แล้วก็ความหนืดของมัทฉะมีความข้นมากกว่า2แบบที่แล้วมากๆจริงๆ แต่ว่าพอเอามาผสมนมแล้วอะค่ะการดื่มง่าย ความหอม ความละมุนของชาเขียวอะแบบนี้ค่อนข้างแบบดีกว่าเยอะมากๆเลย อร่อย ปากเขียวหมดแล้วอะทุกคน <laughs> แก้วนี้ก็จะพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นชาเขียวจากเกรดพิธีชงชานะคะ ก็จะให้ดูแบบใกล้ๆชัดๆเลย เขาจะมีความเขียว มีความเข้มข้นของชามากๆนะคะสำหรับชาเขียวเกรดพิธีชงชานี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษมากๆ เพราะว่าเขาจะเก็บจากใบชาแค่ 3 ใบต่อต้นนะคะ ก็จะเป็นใบชา 3 ใบแรกที่มีความพร้อมที่สุดสำหรับการนำมาบดทำชาเขียวนะคะ นี่เลยก็จะได้มาอยู่ในแก้วนี้นะคะ ตามความเข้าใจของแคร์เนี่ยที่แคร์เคยอ่านมาหรือว่าเคยดูตามซีรีส์เกี่ยวกับชาเขียวมานะคะ ใบพวกชาเขียวสำหรับพิธีชงชาเนี่ยเขาก็จะไว้ชงเฉพาะในพิธีการที่แบบสำคัญหรือมีหลายครอบครัวมารวมตัวกัน เขาก็จะนำชาเขียวที่เป็นเกรดพิธีชงชานี่แหละมาชงแล้วก็มาดื่มแล้วก็ทานคู่กับขนมที่เขาทำมาพิเศษสำหรับวันนั้นๆนะคะสำหรับกลิ่นของเกรดนี้นะคะ ก็จะมีความแบบหอมอ่อนๆนะคะชาเขียวสำหรับเกรดพิธีชงชาเนี่ยที่แคร์ดื่มแบบเพียวๆแบบนี้นะ คือแคร์มีความรู้สึกว่าเขาจะมีความดื่มง่ายมากๆ แล้วก็มีรสชาติที่ขมแบบน้อยมากๆเลย คือแทบจะไม่ขมเลย อันนี้ให้ดูชัดๆนะคะ นี่จะเป็นเกรดสำหรับพิธีชงชา เขาเนี่ยเวลาที่เทมาก่อนที่แคร์จะคนน่ะ นี่เลยจะเห็นแบบเป็นชั้นที่แบ่งได้ชัดเจนมากๆเลย ระหว่างชาเขียวข้างบนนะคะ กับนม ก็จะมีความแบบชาเขียวจะมีความแบบหนาแน่น มีความหนืดมากๆเลย นี่เราก็ทำการคนไปเลย ก่อนที่เราจะดื่มนะ ทุกคนหลังจากที่แคร์คนให้มัทฉะกับนมเข้ากันเนี่ย แคร์มีความรู้สึกว่าสีอะมันมีความแบบละมุน มีความสวยมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวมาลองดื่ม
次は私を頼ってね。
ทุกคนหลังจากที่ดื่มไปอ่ะ เหมือนมันจะมีความรู้สึกมีความ nutty ค่อนข้างชัดเจนกว่าชาเขียวเกรดอื่นๆนะคะ คือเดี๋ยวลองอีกรอบ คือแค่รู้สึกว่ามันจะมีความแบบ nutty นิดๆตีขึ้นมาหลังจากที่เราแบบกลืนลงไปอ่ะ สำหรับตัวแคเองนะคะ หลังจากที่แคดื่มเกรดพิธีชงชาไปเนี่ยแครู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่ามีความแบบ nutty ตีขึ้นมาหลังจากที่ดื่มไปแล้วอ่ะ จะมีความแบบ nutty นิดๆ แล้วก็มีความดื่มง่าย มีความขมน้อย แล้วก็มีความแบบรสชาติกลมกล่อมนะคะ ค่อนข้างแบบดื่มง่ายมากๆจริงๆ แล้วก็มีความแบบอร่อย มีความแบบ โอ้ chilling มากเลยวันนี้ น่าจะไม่หลับนะคะ <laughs> ดื่มไปทั้งหมด4แก้วอ่ะทุกคนสำหรับมัทฉะที่แค่ดื่มไปทั้งหมดในวันนี้นะคะ ก็จะมีมัทฉะแบบนี้เลย ก็จะมีแบบคลาสสิกนะคะ แล้วก็มีแบบ medium แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ excellent นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมัทฉะสำหรับเกรดพิธีชงชานะคะ ที่แค่โหวตให้สำหรับมัทฉะที่แค่ชอบในวันนี้นะคะ ชอบที่สุดเลยก็จะเป็นมัทฉะแบบนี้เลย ก็จะเป็นมัทฉะแบบ excellent นะคะ คือตัวแค่เองเนี่ยรู้สึกว่ามัทฉะแบบ excellent เนี่ยมีความดื่มง่าย แล้วก็มีความหอมนุ่มละมุน แล้วก็รสชาติไม่ขมนะคะ ก็คือแค่ชอบแบบนี้เลยค่ะทุกคนสำหรับท้ายคลิปนะคะ ก็อยากจะบอกว่าก็การชอบดื่มมัทฉะแต่ละประเภทเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเนาะ คือแค่อาจจะชอบแบบนี้เพื่อนๆอาจจะชอบรสชาติแบบอื่นชอบกลิ่นแบบอื่นก็เป็นไปได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่มีความชื่นชอบในการดื่มมัทฉะเนี่ยก็มาคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวแค่ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคอนเทนต์มัทฉะนะคะ ก็ไว้มาดูกันว่าต่อไปเนี่ยค่ะจะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับมัทฉะนะคะสำหรับวันนี้แค่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย